เจริญพรนักเรียนสายชั้นป .สี่ ทุกคน มาเจอกันอีกแล้ว มา เรียนกันต่อวันนี้พระอาจารย์จะสอน เรื่องมงคล สามสิบแปด ประการ นี่มงคล สามสิบแปด ประการ ก็คือมีทั้งหมด สามสิบแปด ข้อนั่นแหละ มีมงคลอยู่ทั้งหมด สามสิบแปด ข้อที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้ แต่วันนี้พระอาจารย์จะสอน สาม ข้อด้วยกัน สิ่งที่เป็น สาม ข้อที่ นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็ นำไปทำได้ ข้อแรกก็คือความเคารพ นี่ความเคารพ ความเคารพแบ่งออกเป็นสามอย่าง หนึ่ง กาย สอง วาจา และสาม ทางใจ มีกายวาจาใจ อ่ะ มาความหมายเรื่องความเคารพก่อน ความเคารพหมายถึงการแสดงออก ที่แสดงถึงการ ยอมรับนับถือต่อบุคคล สถานที่ สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ด้วยความนอบน้อมอ่อนโยนอย่างเหมาะสม นี่คือความหมายของความเคารพนะ ก็คือ นับถือต่อบุคคล สถานที่ และสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ แบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็นสามอย่าง หนึ่งคือทางกาย ทางกายก็เช่นการไหว้ การกราบ การลุกขึ้นยืนต้อนรับ การให้ที่นั่งแก่ผู้ที่เคารพ การหลีกทางให้ อย่างนี้เป็นต้น ก็เหมือนกับ สมมติว่าก็ง่ายๆคือ ตอนเราไปโรงเรียน เจอคุณครู ก็ต้องทำอะไร กราบไหว้ เวลา เวลาเดินห่างหรือเวลาขึ้น รถเมล์อะไรพวกนี้ ถ้าเกิดว่ามีคนที่เราเคารพ หรือว่าอาจจะเป็นผู้สูงอายุก็ได้ นั่นคือการเคารพต่อผู้ใหญ่ ก็คือเราก็อาจจะลุกขึ้นให้ ผู้ใหญ่นั่งลงอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือการ ให้ที่นั่งแก่ผู้ที่เคารพ หรืออาจจะเป็นคนแก่ก็ได้ อย่างนี้คือการแสดงออกทางกาย คือเรามีความเคารพต่อผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปทางวาจา แน่นอน วาจาคือการพูด การพูดด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะสุภาพไม่หยาบคาย การพูดด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะสุภาพ ลงท้ายด้วยครับ อ่า อย่างนี้เป็นต้น สุภาพนะ ลงท้ายด้วยครับ มีหางเสียง เวลาจะถามอะไรก็เข้าไปอย่างสุภาพ ขออนุญาตครับ อย่างนี้เป็นต้น ไม่หยาบคายก็คือ ไม่หยาบคายนี่หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงแค่คำด่าอย่างเดียวนะ คำว่าไม่หยาบคายนี่ตีได้หลายความหมาย มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำด่าหรือ คำที่พูดแล้ว เหมือนแบบใช้ถ้อยคำที่มันไม่ดี อาจจะเป็นประมาณว่าพูดกระด้างกระเดือกอย่างนี้ก็ไม่ถูกไม่ถูกไม่ควรเหมือนกันก็เป็นคำหยาบคาย ต่อไปการแสดงออกทางใจ ทางใจคือการระลึกถึง ผู้มีพระคุณ ระลึกถึงพระคุณของผู้ที่เราควรทำความเคารพเสมอ นี่จำคำนี้ไว้ การระลึกถึง พระคุณของผู้ที่เราควรทำความเคารพเสมอ ก็คือคนที่เราทำความเคารพหรือคนที่เราเคารพเนี่ยมีพระคุณอะไรบ้าง เราก็ต้องระลึกถึงพระคุณของคนคนนั้นไว้ ไว้ให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรที่จะ เอ่อไปแหละแบบ ไม่ให้ความเคารพเขาอย่างนี้เป็นต้น นี่คือทางใจ อ่านี่คือ หนึ่งในสามของมงคลหนึ่งในสามสิบแปดประการของมงคล เรื่องแรกก็คือความเคารพ อันถัดไปก็คือการถ่อมตน การถ่อมตน เป็นการแสดงความ เป็นการแสดงความรู้ความสามารถหรือฐานะในลักษณะที่ต่ำกว่าที่เป็นจริง พิจารณาข้อบกพร่องของตนเอง ไม่อวด ไม่ดื้อรั้นถือดี ก็คือ คือการแสดงความรู้ความสามารถ คือแสดงความรู้ความสามารถหรือฐานะ ในลักษณะที่ต่ำกว่าที่เป็นจริง นั่นคือการถ่อมตน สมมติว่าคนหนึ่งมี ฐานะมากกว่า แต่ก็ไม่กดขี่คนที่มีฐานะต่ำกว่า พยายามทำตัวแบบเป็นกันเองเพื่อให้ดูว่าถ่อมตนนะ ผมไม่ได้มาถือตัว ไม่อวดตัวเองแล้วก็ไม่ดื้อรั้นถือดี นี่ อันนี้คือสิ่งที่ควรจำไว้ ไม่อวดตัวและไม่ดื้อรั้นถือดี พิจารณาข้อบกพร่องของตนเอง ไม่ถือตัว ไม่ดื้อรั้นอวดดี ก็คือ ถ้าเรามี ข้อบกพร่องของตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่พยายามปกปิดข้อบกพร่องนั้น แล้วก็ไม่พยายามหาอย่างอื่นมาเพื่อ มาเพื่อ เออเขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆกับว่าเอาสิ่งที่ตัวเองเก่งอะมากลบจุดอ่อนของตัวเอง อย่างนี้ไม่ควรทำ ทางที่ดีก็คือเรารู้ว่าเราเก่งอะไรแล้วก็เก่งเรื่องนั้น แต่พอเราเก่งเรื่องนั้นเราก็ไม่อวด ขณะเดียวกันเราไม่เก่งเรื่องอะไรเราก็ ไม่พยายามปกปิดเรื่องนั้น เรายอมรับว่าเราไม่เก่งจริงๆ อ่า นี่คือการถ่อมตน การถ่อมตนก็มีอยู่สามอย่างเช่นเดียวกัน หนึ่ง มีกิริยาอ่อนน้อม กิริยาก็คือกิริยาคือท่าทาง ท่าทางคือการแสดงท่าทางที่นุ่มนวล อ่อนโยน รู้จักที่ต่ำที่สูง สงบเสงี่ยม เจียมตัว นี่คือกิริยาอ่อนน้อม ก็คือการแสดงที่ท่าทางที่นุ่มนวลอ่อนโยน รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วก็สงบเจียมตัว ต่อไป การมีวาจาที่อ่อนหวาน แน่นอน คำพูดที่อ่อนหวาน เมื่อกี้ที่เราไปก็คือความเคารพนะ อันนี้การถ่อมตัวคือพูดด้วยวาจาอ่อนหวาน ไม่ยกตัว ไม่พูดนินทา ไม่เยาะเย้ยถากถางผู้อื่น สิ่งไหนที่ทำผิดก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษเสมอ เมื่อผู้ใดทำคุณแก่ตนก็ควรกล่าวคำว่าขอบคุณ ก็คือสมมติเวลาถ้าเราทำผิด เราก็ต้องรู้จักขอโทษ รู้ตัวว่าทำผิดก็ต้องขอโทษ ถ้ามีคนอื่นมาช่วยเหลือเราเราก็ รู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณเนี่ย สองชิ้นเนี้ยควรจะ พยายามทำให้เป็นติดเป็นนิสัย เวลาทำผิดอาจจะเล็กๆน้อยๆอาจจะเพื่อนส่งของให้แล้วเรา หยิบไม่ทันแล้วหยิบพลาดอย่างเงี้ยบอกอ้าวขอโทษอ่าอย่างนี้เป็นต้น หรือบางครั้งเวลาเพื่อนให้ อ่าบางครั้งลืมลืมดินสอมาง่ายๆเลย เพื่อนเขายืมดินสอหน่อยอ่ะเอาไปแล้วก็บอกอ่ะขอบคุณอย่างนี้เป็นต้นง่ายๆทำให้เป็นนิสัยใครให้อะไรมาก็ขอบคุณเราทำผิดอะไรก็ขอโทษ มันจะติดเป็นนิสัยแล้วมันจะเป็นเสน่ห์ข้อต่อไปมีจิตใจที่อ่อนโยน จิตใจก็คือมีจิตใจที่เอื้ออาทร ต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ และมีความสุขและให้อภัยอยู่เสมอ ก็คือเวลาเห็นคนอื่นมีความทุกข์เนี่ยเราก็ เราก็ดูว่าออยากทำให้เขา พ้นจากความทุกข์นั้นจังเราก็พยายามที่จะ หาทางช่วยเหลือ เพื่อให้เขามีความสุข และให้อภัยอยู่เสมอ บางครั้ง มีคนอื่นอาจจะทำอาจจะทำผิดที่ทำ บางคืนอาจจะทำผิดแต่แก่เราเราก็อาจจะอ่าไม่เป็นไรให้อภัย อย่างนี้เป็นต้นก็คือคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน อันนี้คือข้อที่สอง เรื่องการถ่อมตน อ่าต่อไปอันที่สามของมงคลสามสิบแปด การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อน ก็คือกิริยาวัตถุสาม การทำความดีเพื่อเตรียมพร้อมไว้ตั้งแต่ต้น เป็นการสะสมนี่สั่งสมนะเป็นการสั่งสมความดี ที่จะเกิดผลทำให้เกิดความสุขและความเจริญในภายภาคหน้า เห็นไหม ทำความดีให้ถึงพร้อมก็คือสมมติตอนนี้เราก็เริ่มทำความดีบางคนเขาบอกว่าทำความดีปุ๊บเนี่ยโอ้ทำความดีไม่ได้ดีนี่ความหมายของคืนนี้ ต้องสะสมทำความดีและสะสมเพื่อให้มีความสุขในภายภาคหน้า เห็นไหม เขาไม่ได้บอกว่าทำวันนี้แล้วได้วันนี้นี่ทำวันนี้บางทีอาจจะ อาจจะสะสมไปเรื่อยๆพอถึงวันหนึ่งเขา ความดีนั้นก็จะให้ผลในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นการทำความดีก็ควรจะทำไว้ตลอดสั่งสมไปเรื่อยๆ โดยหลักการในการทำความดีก็มีก็คือกิริยาวัตถุสามก็คือมีอยู่สามข้อ กิริยาวัตถุสามก็มีหนึ่ง ทาน ทานามัย การทำความดีโดยการให้ นี่ทานแปลว่าทานแปลว่าให้ ก็คือการทำความดีโดยการให้ ก็มีให้อภัย ให้สิ่งของ ให้กำลังใจ ให้ความรู้ ให้อภัยก็มีคนทำผิด เราก็มองว่า อ่า เป็นความผิดที่เล็กน้อย ไม่ถึงกับอะไรมากก็ให้อภัย แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นความผิดใหญ่ๆก็ให้อภัยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าก็ดูความหนักของความผิดนั้นๆ นั่นคือความหมายของว่าให้อภัย ให้อภัยเกินไปก็ทำให้เขาเสียนิสัย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ย่อมมีลิมิต ให้อภัย ให้สิ่งของก็เช่นเดียวกัน ให้ในสิ่งที่เราให้ได้ ไม่ใช่ให้ทั้งหมดจนทำให้เราเสีย ก็คือให้จนเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ อย่างเงี้ยไม่ดี อย่างเงี้ยไม่ดี ถ้าให้แล้วเป็นทุกข์อย่าให้ ให้กำลังใจให้ความรู้ก็เช่นเดียวกัน ต่อไปศีลมัยข้อที่สอง ศีล การทำโดยการรักษาศีลแน่นอน ศีลมีอยู่ห้าข้อ โทษทีนะตัวใหม่ รักษาศีล ศีลมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อ ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดในกาม ไม่โกหก ไม่ดื่มเหล้า ไม่อะไรนะ เดี๋ยว พระอาจารย์นับถูกหรือเปล่า เดี๋ยว ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรา โอเค ครบห้าพอดี นั่นแหละ ศีลมัยก็คือการรักษาศีลก็คือศีลห้า นี่คือข้อศีลมัย ต่อไปข้อที่สามของกิริยาวัตถุก็คือภาวนานามัย การทำความดีด้วยการเจริญภาวนา รักษาจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์อยู่เสมอ เจริญภาวนา ก็ถ้าคิดไม่ออกก็ตอนที่พระอาจารย์เคยสอน ศีล สมาธิ ปัญญา ภาวนาเนี่ยเข้าในเรื่องสมาธิคือการเจริญภาวนาคือการนั่งสมาธิรู้จักจิต หรืออาจจะทำสมาธิก็ได้ บางครั้ง บางครั้งบางคนไม่นั่งสมาธิก็อาจจะแค่อ่ะสมมติก่อนมาเรียนเนี่ย ก่อนเข้าห้องเรียนอ่ะประมาณสักแค่หนึ่งนาทีอ่ะลองนั่งเฉยๆ ไม่ต้องแบบหลับตา ไม่ต้องแบบเอามือไขว้กันก็ได้ แค่นั่งหลับตา หายใจเข้าหายใจออก จับเวลาก็ได้สักหนึ่งนาทีก่อนเรียน และเธอลองเปรียบเทียบดูว่ามันต่างกับตอนที่เธอไม่ทำก่อนเรียนไหม และเธอจะเห็นผล เพราะวิธีนี้พระอาจารย์ก็ใช้ทำเหมือนกัน เช่นก่อนสอนพวกเธอเนี่ย พระอาจารย์ก็จะนั่งนิ่งๆก่อนสักหนึ่งนาที ให้จิตใจมันสงบ พอสงบปุ๊บพอเรามาสอนพวกเธอมันก็จะง่าย และมันจะสอนได้เร็ว นั่นคือการภาวนาและการรักษาจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์อยู่เสมอ นี่คือกิริยาวัตถุสาม นี่คือมงคลสามสิบแปด อ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง อึบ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 นี่มงคลสามสิบแปดประการ มันมีตามจริงมงคลน่ะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบแปดข้อแต่พระอาจารย์ยกมาให้สามข้อหนึ่งคือความเคารพ ความเคารพก็มีทางกายทางวาจาและทางใจ ต่อไปการถ่อมตน การถ่อมตนก็เหมือนกันเป็นกิริยาก็มีกิริยาอ่อนน้อมมีวาจาอ่อนหวานแล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยน และอันต่อไปการทำความดีให้ถึงพร้อมไว้ก่อนเพื่อเป็นการสั่งสม ก็คือบุญกิริยาวัตถุสาม มีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งการให้ทานสองการรักษาศีลและสาม การภาวนา นี่คือ บทความรู้ของ มงคลสามสิบแปดประการ ที่พระอาจารย์สอนในวันนี้นี่มีอยู่สามอย่างด้วยกันเอาละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอเจริญพร